แก้วลานเมืองแห่งนี้นะครับ ซึ่งประเพณีใส่ขันดอกอินทขิลก็ ถือว่าเราได้สืบต่อๆกันมานะครับ ก็ เสาอินทขิลเป็นเสาหลักเมืองของเมืองเชียงใหม่ของเรานะครับ แต่ก่อนปุ้นก็จะอยู่ที่ ตัง
ครับ
หอศิลปวัฒนธรรมนะครับตรงวัดสะดือเมืองนะครับหลังจากนั้นก็ได้ย้าย
สำหรับนักแสดงนะครับทางด้านนี้นะเป็นทีมนักเรียนนะครับจากโรงเรียนเทศบาลวัดเนินเงินของ นะครับมีคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับก็คือ
มาที่ วัดเจดีย์หลวงก็จะมีการ
คุณครูกัญญาชัดวงฟังนะครับแล้วก็อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านผอ.
ประเพณีสมโภชมาทุกปีทุกปีนะครับจุดประสงค์เพื่ออะไรนะครับจุดประสงค์ก็เพื่อความเป็นสิริมังคละของบ้านของเมืองนะครับ
วิทิมากัญญายน นะครับวันนี้ก็เตรียมมาเพื่อเป็น เครื่องบูชานะครับเสาอินทขีล
นอกจากนั้นก็เพื่อ
นะครับยังประจบนะครับสำหรับการแสดงในช่วงเปิดเวทีนะครับ
ความสามัค คีนะครับ
วันนี้นะครับก็ยังมี
ของ บรรดา
อีกทีมหนึ่ง
ประชาชนนะครับที่อาศัยอยู่
นะครับทีมนี้ถ้าจำได้นะคุณผู้ฟังเนาะเปิ้นมาคู่ปี
ในจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะครับ
นะครับเปิ้นมาคู่ปีอันนี้ก็บอกถึงความตั้งอกตั้งใจ นะครับ ที่เปิ้นจะมาร่วม
ก็
ปูจา
มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะสืบสานฮีตฮอยประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม
โดยนะครับนั่นก็คือจากโรงเรียนบ้านครูไก่สอนศิลป์นะครับ พร้อมนะครับ
ตรงนี้นะครับแห่งนี้นะครับซึ่ง
โอเคนะครับ ก็จะเป็นการแสดงนะครับกรองเมดเล่ต่อเนื่องนะครับเมดเล่ต่อเนื่องเลยนะครับมีการฟ้อน
ก็ นอกจากนั้นก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู เวทีต่อบรรพชนนะครับเพราะว่าจะเป็นบุรพกษัตริย์นะครับพญามังรายมหาราชและก็เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่
ขันดอก เชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
ที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ การคงห้องเฮืองมานะครับทุกปีทุกปีนะครับ นอกจากนั้น ก็เป็นการสร้างความดีสร้างบุญญาบารมีเพื่อเกิดกับตัวตนของเรานะครับ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ บุญนั้น เรานั้นก็เปรียบเสมือนกับรถนะครับ บุญก็เปรียบเสมือนน้ำมันนะครับ รถนั้น ก็วิ่งด้วยน้ำมันนะครับเรา นี้ก็เป็น จุดประสงค์นะครับของ ประเพณีใส่ขันดอก นะครับนอกจากนั้นก็ เป็นการ แสดงออก เจ้าหน้าที่นะครับฝากเจ้าหน้าที่ ไปตึงบนได้นะครับเสาอินทขิลนะครับ ไปบูชาเสาอินทขิลท่านอธิษฐานแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ทางหน้านะครับ คอยรับกลวยดอกไม้คอยรับน้ำดอกไม้จากท่านนะครับ ก็ไปเข้าไปถวาย
แต่ที่นะครับที่ผ่านไปนะครับจากโรงเรียนบ้านครูไก่สอนศิลป์ท่อนแรกเนาะฟ้อนสวยดอก
ยังเสาอินทขิลด้านใน นะครับ ในที่ประดิษฐาน
นะครับ ท่อนต่อไปครับฟ้อนขันดอกครับ
เสาอินทขิลนะครับ หรือว่าเสาหลักเมือง
เชิญเลยครับน้องนักแสดงวันนี้นะครับตั้งใจมาแล้วนะครับเนาะ
ท่าน ไปใส่ขันดอกอินทขิล จากนั้นก็มี
ใส่คนที่ป่วยไปห้ามความตั้งอกตั้งใจแห่งศรัทธาที่จะมาบูชาเสาอินทขิลมาได้ครับพร้อมสู้ครับเชิญเลยครับ
งานนะครับมีญาติโยม วัดเจดีย์หลวงทั้งสองตน ไป ไหว้สานะครับไปสักการะบูชานะครับไปขอพรเพื่อเป็นสิริมังคละได้เนอะนอกจากนั้นไป ไหว้สานะครับไปใส่ขันดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลองมารับน้ำมนต์น้ำพระพุทธมนต์ได้เนอะนะครับมีพระครูจาก เทศบาล วัด นะครับท่านผอ.สวดี นะครับ คอยบริการนะครับน้ำพระพุทธมนต์ให้กับบรรดาศรัทธาสาธุชนน้ำพระพุทธมนต์ปีนี้ใส่ขวดนะครับ เป็นใส่ขวดนะครับเป็นแพ็กเกจนะครับเป็นใส่ขวดทุกปีทุกปีนั้นปีแล้วก็พักอยู่นะครับเอาใส่ถุงแต่ปีนี้พัฒนาการขึ้นมาแล้วนะครับปีนี้เอาใส่ขวดเป็นแพ็กเกจนะครับก็ แจกให้กับบรรดาศรัทธาสาธุชนไปฟรีๆนะครับ แจกไปฟรีๆเอาไปให้อย่างนะครับเอาไปติดบ้านติดจองนะครับเป็นสิริมังคละเอาไป กับเก้ากับหัวเอาไปอาบหรือว่าเอาไป ขาย ที่บ้านนะครับเป็นสิริมังคละเอาไป แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ